พี่น้องดาราไม่ทอดทิ้งรุ่นพี่ในวงการช่วยกันแห่ซื้อห่อหมกม้าอรนภาทำเอาเจ้าตัวน้ำตาไหล ขายดีมากชั่วโมงเดียวหมดขอบคุณมากขายดีต้องอร่อยด้วย หลังถูกปลดจากการเป็นพิธีกรทุกรายการเพราะกระแสดราม่าเรื่องการเมืองจนผันตัวมาช่วยคุณแม่ขายห่อหมกห่างหายงานในวงการเกือบปี ล่าสุดออกมาเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเองในภาวะวิกฤตโควิดสำหรับม้าอรนภา ล่าสุดม้าอรนภานั้นก็ถึงกับน้ำตาไหลหลังห่างหายวงการเพื่อนพี่น้องดารา ช่วยอุดหนุนซื้อห่อหมกโดยเธอนั้นก็ได้มาเปิดใจในรายการแฉว่าหลายคนแวะเวียนอุดหนุนห่อหมก ดาราทุกคนช่วยซื้อมายอมรับว่าตลอดเวลาขายดีมากชั่วโมงเดียวหมดขอบคุณมากขายดีต้องอร่อยด้วย ดารามาช่วยซื้อจนเป็นไวรัลคุณแอบเสียน้ำตาก็มี ม้ายอมรับว่ามันมีความรู้สึกปิติเวลาน้องๆมาปิติที่ยังให้ความสำคัญเห็นอกเห็นใจเราอยู่ ถามว่าคิดถึงวงการไหมม้าตอบเลยว่าถ้าเรียกก็กลับมาทันทีมันโอเคมันทำมาตลอดชีวิต ถามว่าไม่ทำก็ได้ 30-40 ปีเราทำมาเยอะพอสมควรแล้ว